งั้นผมน่าจะลำบากสุดเพราะว่ามือขวาผมเข้าเฝือก ใช้มือซ้ายเล่นอยู่
โอ้แย่เลยครับอันนี้คือเราไปสู้กับนักเลงมาใช่ไหมฮะพอดีว่าเจอ5 รุม 1เราก็เลยแบบจัดการนะ SMS คือ พี่เต้ยมาตินไอ้น้ำ TK คือต้า PY 3D คือน้องใหม่แล้วก็มีน้องเต่า เหรอเต่าทิว
ชื่อทิวครับ
ทิว
ครับเล่นตาเดียวผมก็ไปแล้ว
โอเค IOX1 คือน้องแพร ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะมี IOX2 ด้วยฮัลโหล
เปลี่ยนชื่อตามกัน
ทำไมมี IO 1 IO 2อะ
หยินหยางกับพี่หยินหยาง
โอเคแล้วกูจะเรียกยังไงดีวะเนี่ย
ไม่ IXO ทั้งตี้เลย
ขาวกับม่วงฮะ
ทูชื่อเกนะคะ
ชื่ออะไรนะครับผม
เกรซ
เกรซโอเคครับผม ไปก่อนหนึ่งที
ขออนุญาตเรียกสีนะฮะ
พร้อมนะครับ
ไว้ใจใครไม่ได้ อ่ะโอเค เด็ เด็ ทำไมไม่ไปทำงาน มีคนยืนข้างอยู่หนึ่งคนนะ อันนี้คืออะไร เนวิเกตอ๋อโอเคโอเคใช่ไหมอ่ะ ใครดับไฟเอ้ย ตายตั้งแต่ต้นเกมเลยพี่น้องครับ ทำไมอ่ะ <laughs> ยังไม่ทันได้คุยกับใครเลยอ่ะ <laughs> นิสัยไม่ดี
เจอที่ไหนคะ
ผมเจอศพตรงไหน
นิสัยไม่ดี
ผมก็มาทำไอ้ ทิ้งขยะที่ O2 แล้วมาเจอศพห้องข้างๆ
ต่อสายไฟที่แอดมินค่ะ
คือตะกี้พี่อยู่ห้องแอดมินกับใครสักคน ที่จำไม่ได้
เจอพี่แนทเจอพี่แนทเจอพี่แนท
ที่ห้องไฟ
อันนี้คือ
ใครอยู่
อันนี้คือผมพิมพ์ไปเขาจะไม่เห็นนะเพราะว่าของผมกากบาทผมเป็นผี และจะมีแต่ผีเท่านั้นที่
ผมจะไป
ที่รู้
เอาไปก่อนไป ข้อมูลมันน้อย
ใช่ข้อมูลน้อย ตายเงียบๆเหงาๆเลย <laughs> เป็นผีเป็นวิญญาณ ถูกความเป็นธรรม เดินมาเจอฆาตกร อะไรกับเดีย มาตาแรก <laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้คุยกับใครเลย ตายซะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไปยืนอยู่กับฆาตกรจะดีเหรอ ผมปรับปุ่มเป็นต้องกดนะฮะถึงจะเสียงถึงจะเข้าไปในตี้ นะฮะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเสียงเพลงมันหายไปไหนวะ อ๋อ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ <coughs> โอเคไม่เป็นไรผมก็คุยกับผู้ชมนี่แล้วกันนะฮะ ฟังผมไปฮะ ถึงผมจะไม่สามารถสื่อสารกับพวกเขาได้ นะครับ คนเพิ่งเจอกันครั้งแรกไม่น่าจะทำร้ายกันได้ลงคอ ไว้ใจใครไม่ได้เลย พวกเราอยู่ในหมู่คนร้าย อ่ะโอเค ทำไมมันวนกลับไปที่นั่นอีกแล้วปะ เป็นวิญญาณก็ต้องทำ quest ให้เสร็จนะครับไม่งั้น เราจะไม่ชนะอ่ะ โอ้ยังทำ quest ไม่เสร็จเลยโอ้โห เพิ่มอีก2ศพ
ตาย2 คนเลยเหรอ
แต่ว่ามีฆาตกรอยู่2นะ
ใครกันเนี่ย
ครับแจ้ง
พี่แน่ใช่พี่เปล่า
ใครแจ้งครับใครแจ้งครับ
เมื่อกี้เจอพี่แนทพี่แนทไม่ฆ่าเรา
เออเนาะ ถ้าเป็นพี่แนทจริงก็มีโอกาสฆ่าผมแล้วเพราะผมดู ห้องแอดมินอยู่ แล้วพอปิดมาปุ๊บเจอพี่แนทพอดี
นะพี่ว่า30 วิไม่ทันว่ะ <laughs> พอคนเยอะแล้ว30 วิไม่ทัน พี่ลืมไป คราวที่แล้วพี่เล่น4 คนแล้วไม่ได้ปรับคืน พี่ว่าเดี๋ยวเราต้องมีการ
มาติน
เตะคนออกบ้างแล้วไม่งั้นเดี๋ยว เราจะโดนเชือดไปเรื่อยๆ
นะฮะ
เราสามารถต่อยคนออกได้ไหมครับ
ได้ครับ
พี่แนทสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเล่นอยู่ใจเย็นๆนะ จ้ามาโหลดรอเลย
มาลากเส้นใหม่ฮะ
ได้ครับน้องฝ้าย ใช่ไหม
ผมไม่แน่ใจว่าตอนต้นเกมผมได้
ไออ๋อโอเค
อัดวิดีโออะไรไว้หรือเปล่าแต่บอกก่อนนะว่าผมเล่นได้มือเดียวนะ ไว้ใจใครบ่ได้ เราเป็นวิญญาณล่องลอย ไป ไปดูฆาตกรดีกว่าว่าเขาจะไล่ฆ่าใครนะตอนนี้ผมว่าผมจะ เดี๋ยวก่อน ตามหาคนที่ฆ่าผมก่อน แล้วก็จะเป็นวิญญาณสิงอยู่ข้างๆนะ คอยสาปแช่งมัน เฮ้ย เวรกรรมยังไม่เจอใครเลยแม่งมีศพอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวจะจับฆาตกรไม่ได้เลยเหรอวะ
ทิวไม่ใช่คนหนึ่งแล้ว
เมื่อกี้
คุณ
ผมเดินไปห้อง security
โอวันนะครับคนดี
คนที่อ้างตัวว่าเป็นคนดี
คุณโอวันคนดีแน่นอนครับเขาสแกนเขา
นั่นคือน้องแพร
ไม่น่าจะใช่คนดี
สแกนผมเพิ่งเดินสวนกับพี่แนทเลยเมื่อกี้
ใช่เรื่องสวนเหมือนกัน กับเตรียมตอบคุณทิวกับพี่แนท เดินสวนกัน
ทิว แนทติน
อ่า
ผมพี่ขอเตะก่อนหนึ่งคน นะครับ
ว้าว
พี่ให้เกียรติ supporter ของพี่ก่อนหนึ่งคน กูขอส่งเตยก่อนเลย SMS ก่อนเลย เพราะว่าในเนี้ยมันดี
เฮ้ย
เพราะว่าคนร้ายมีสองคน ผมเลือกคนโอวัน
ไม่ใช่ no
เอาเหรอ
no
ฆ่าคนดี
เออ
ทำไมไม่เถียงอะไรเลย
พี่แนท
นี่ เอาไว้ต่อ
โอ้ยกูเป็นวิญญาณที่แบบว่า
เอาแล้วเอาแล้ว
กูไม่ได้รับความเป็นธรรม
ต้องมีใครพูดความจริงอยู่แล้วพี่เรื่องเนี้ย
คนดีถูกทำร้าย เดี๋ยวนะฆาตกรไปไหนวะนี่ว่าจริงๆ เฮ้ยมันเพิ่งมุดท่อมีคนมุดท่อลงไป มีแค่เอเลี่ยนนะฮะที่มุดท่อ มุด ท่อแอร์ได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหนแล้ว โอ้โหมาละสองฆาตกร ฆ่าไปเลยคู่เนี่ยชนะแล้วฆ่าคู่ไปเลย หรือว่าติดคูลดาวน์ <laughs> คนไม่ดี
อันแน่
เอ้า
นั่นไงนั่นไง
ว่าแล้ว พอสงสัยปุ๊บไม่พอสงสัยปุ๊บมาทำ quest ปุ๊บไม่ฆ่าเลย
โอเคขอตัวก่อนนะครับ
จ้าจ้าบ๊ายบายจ้า
ไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ตะเกียบพี่เล็งไว้แล้วอ่ะน้อง
สวัสดีครับ
เกรซอ่ะใช่ แต่ว่ามีน้องเกรซกับน้องเต้ยที่พี่สงสัยแต่ว่ากูจิ้มผิดคน
ที่แบบตอน
โดน
มันต้องเนียนครับพี่
ผมผิดหวังในตัวคุณ
หน้าโดนในห้อง หน้าโดนในห้องอุกกาบาต แล้วไม่ report เองด้วยนะ
เกมแรกยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยทำไมฆ่าเรา
ปวดราชารุน
ตอนนี้ว่างหนึ่งที่นะครับผม IO คือแต่
เรามีคนเยอะฮะเราต้องให้ฆาตกรได้เปรียบบ้างอะไรอย่างนี้
เติ้งอยู่ไหมเติ้ง
อ๋อน้องเติ้งบอกว่าไปอาบน้ำ
ได้เริ่มได้แล้วถ้าเกิดชื่อสีเขียวแสดงว่าเริ่มได้เลย
ได้เลยครับ แต่ว่าตะกี้เหมือนมีน้องรอจะมาอยู่ก็เลยรออยู่แป๊บหนึ่ง
อ๋อฮะ
มีไหม ไอมาไหม น่าจะคุยกับเพื่อนอยู่นะ
ใครมาเพิ่มไหมเอ่ย
เล่นก่อนได้จ้ะแป๊บเดียวเกมหนึ่ง
ได้ฮะ รบกวนฆ่าใครก็ได้นะขอให้ผมอยู่สัก2 เกมนะ เมื่อกี้ตายไวเกินโอเคโอเคโอเค
เงียบ
อีกแล้ว เป็นมนุษย์อีกแล้ว ไว้ใจใครไม่ได้เดี๋ยวเกาะกลุ่มไปดีกว่า ที่ผมกลัวที่สุดก็คือพี่แน็ตตี้ พอพี่แน็ตตี้เห็นอย่างนี้เวลาแกเป็นฆาตกรนี่แบบ แกใช้ความซื่อของตัวเองนะฮะ เนียนฮะเนียนเป็นคนดี แต่คนที่เล่นเกมเนี้ยไม่มีคนไอ้อาจารย์อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ ไม่ไว้ใจใครนะฮะตอนนี้ ผมก็เริ่มจะไม่ไว้ใจตัวเองก็ด้วย เฮ้ยกูอีกแล้ว กูอีกแล้ว กูอีกแล้ว
เจอศพที่ห้องแอดมินครับ
อยู่กับพี่เอครับ
หนูอยู่โรงอาหารค่ะ อยู่กับตัวเขียวเข้มอะค่ะ
กูอีกแล
ตัวเขียวเข้
ตัว
้ว
มน้องตา
ต้า
ผมก็กดรอพี่นิดตลอด
สุดเลยพี่นัทตลอด อย่างน้อยพี่ก็มีพยาน
พี่แนทแน่นอน
อยู่กับเขียวเข้มค่ะ
หนูเดินสวนกับสีดำอะค่ะ
เดินสวน เดินสวนไม่พอนะ อ๋อเดินสวนก็ต้องถูกเลย ต้อง
ดีเจต้าเอง
ชิปละ ใครฆ่าผมวะ
ใครเห็นนะสรุป
ผมจำไม่ได้ด้วยว่าใครฆ่าผมวะ
ผมเห็นครับมาติน
มาจริงเห็น แต่มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับที่จะเป็นฆาตกรตัวเองที่เป็น
ที่ห้องแอดมิน
อย่า
คนรายงาน
อย่า
ได้ค่ะ
เป็นไปได้ครับ
ใช่ใช่พูดก็มีเหตุผลนะ ที่พูดมาก็มีเหตุผล
พี่แต่ผมตามพี่ตลอดนะผมยังไม่ได้ทำอะไรอยู่
แต่เมื่อกี้หนูกับ
แต่ไม่ใช่
เขียวเข้มไม่ได้ทำแน่นอน
แล้วก็เห็นคุณเอหรือเปล่าเมื่อกี้จะเห็นคุณเอเดินลงมาแล้วก็วิ่งหายไป
ไม่เมื่อกี้อยู่กับเขียวเข้มค่ะ
ไม่ ต้าอยู่กับพี่เอครับ
ต้าอยู่กับน้องต้าค่ะ
แต่ขาศพก็นานแล้วนะเพราะว่าผมออกจากห้องแอดมินก็นานแล้วนะ
ไม่ได้ผ่านเลยค่ะห้องนั้น
มีแต่คนดีเนาะ
ไม่พอ
คุณจะยังไงวะชีวิต
มันจะมีแต่คน
ข้อมูลไม่พอ
มันจะมีแต่คนดีได้ไงวะ
ไปค่ะ
เอ้ยโหวตสักคนเถอะ ก็ตายรอบแรกอีกแล้วอะ อะไรวะ ดูแล้วเป็นวิญญาณมาสแกนโอ้ยตะเลิน quest สแกนมีเฉพาะมนุษย์นะฮะ เฮ้ย สแกนร่างกายครับเอเลี่ยนมันสแกนไม่ได้ อ๋อซ่อมไฟซึ่งผมซ่อมไม่ได้ เป็นวิญญาณแล้วทำได้แต่ quest ฮะ บ้าจริงๆ คือเวลาที่ผมอัปโหลดไฟล์อยู่เงี้ยฮะเนี่ย กำลังอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปนะ มันมองไม่ค่อยเห็นอะไรฮะเวลาใครมาด้านหลัง อะไรวะ เฮียตาย
หนูเห็นพี่เอออกจากห้องไฟฟ้าแล้วหนูก็เจอศพค่ะ
ไม่พี่กำลังจะออกไปแบบไปบอกห้องไปตรงห้องกลาง
แต่ก่อนหน้านั้นต้าเดินสวนกับทุกคนไปห้อง Engine Room นะ Lower Engine
แล้วเมื่อกี้ใครอยู่ห้องเซลล์
แล้วเห็นพี่แนทยังมีชีวิตอยู่
เมื่อกี้ใครอยู่
คือหนูเดินเข้า electrical room แล้วคราวนี้หนูก็สวนกับพี่เอหน้าประตูแล้วหนูก็เจอศพพอดี
อื ม
หนูก็ว่าน่า
มีใครอยู่
พี่
จะไม่ใช่
ห้องเซลล์
ไม่พี่
อาจจะ
ไหมเอ่ย
เห็นศพอยู่แล้วแต่พี่ยังไม่ได้แจ้งเพราะว่า
เป็นพี่เอ
ยังไม่อยากรีบแจ้งไง
ศพหายเหรอหรือศพหายเหรอ
อืม
ศพพี่แนะนำแต่พี่ยังไม่ได้แจ้งใคร
โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าใครพูดจริงใครพูดโกหกนะ เพราะว่า
น่าสงสัยมากมาก
หนึ่งคือ คุ้นเคยกับเยแนทแค่คนเดียวนะ
หนูสงสัยพี่เออะ
ใช่
ครับ
อ่ะได้เลยได้เลยแต่ว่าพี่แบบแค่คิดว่าเอ้ยยังไม่อยากรีบแจ้งดีกว่า
ผมคุ้นเคยกับเยแนทแค่คนเดียว
อย่าเพิ่งเชื่ออะไรแค่นี้
สองก็คือไม่รู้เลยว่าคนอื่น
เดี๋ยว
เวลาโกหกใช้น้ำเสียงแบบไหนพฤติกรรมอะไรยังไง
ผมจะจับตาดูพี่เอ๋
ได้ตามมาเลยสีอะไรล่ะ
นะ โหวตใครกันโหวตใครกัน สีขาวซะอ๋อไม่มีใครโดนโหวต เพราะว่าคนที่โดนโหวตกับคนที่
จบแล้ว
คนที่โดนโหวตกับไม่โหวตเท่ากัน 3-3 อะ โอเคเอาใหม่ผมขอพูดใหม่ก็คือตอนนี้ คุ้นเคยกับเยนัทแค่คนเดียวนะฮะ ผมก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าคนอื่นพูดจริงหรือว่าโกหกนะครับ <laughs> บ้าบอ โอเคผมไปทำ quest ของผมให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าเพราะว่า ผีก็ต้องทำ quest อ่ะ จ๊ะ What
หนูเห็นสีขาวโผล่จากท่อค่ะ
สีขาวใช่ไหมที่ฆ่าผมอะ
เอาหน้าต่อตาเลยใช่ไหม
ไป
ใช่ค่ะ
จัดไป ฆ่ามัน
ที่ห้อง electrical
ฆ่ามัน
ครับ
ไม่ตอบโต้ด้วย เป็นผมผมจะเบลมกลับ
ชัดเจนครับ
สีขาวสีขาวใครอ่ะ
ไม่ตอบโต้ด้วย
ไม่ต้องพูดแล้ว พี่เออยู่กับต้าต้าจับตาดูอยู่
<laughs> Yes
บ๊ายบาย
ยังเหลืออีกหนึ่งคนร้าย
เหลืออีกหนึ่ง
<laughs> มันไม่เนียน <laughs> หัวเราะไปกันตอนนั้น กูตายแล้ว บ้าบอ เอาให้มันน้อยๆหน่อยนะ quest สายไฟนะคะ ข้อดีของวิญญาณคือทะลุไปไหนก็ได้ฮะ ไม่ต้องกดโอ๊ย โอเค เมื่อกี้ผมปล่อยเร็วเกินไป อย่า ฉันวาดรูปด้วยมือซ้าย ชึบ โอเค ทำ quest ให้เสร็จก่อนนะ บ้าจริงๆ เดี๋ยวรอบหน้าผมต้องเกาะไปกับชาวบ้านแล้ว ไว้ใจใครไม่ได้ นี่กูเป็นเหยื่ออารมณ์แบบนี้ ทำไมอะทำไมต้องอยากฆ่าผมคนแรกวะ หรือว่าแค่เดินมาเจอผมเฉยๆบ้าจริงๆ ใครคืออีกคนน่ะ มาร์ติน มาร์ติน เหมือนไม่ทำ quest เลยนะ ดูเหมือนนายไม่ทำ quest เลยนะ นายนี่เหมือนไว้ใจไม่ค่อยได้นะ ไอโอเดินหลบเว้ยเฮ้ย เอาละ เอาละ ตายละ แทง กัด กระซวก แดกแม่ง สิวะ ฆ่ามันสิวะ ไม่ทำแฮะ เอ๊ะใครวะ เอ๊ะใครคนวะ ผมสงสัยคือเฮียแกโดนใครฆ่าวะเนี่ย ใช้คำนี้ดีกว่า เอ้ย บางที ผมไม่ควรใช้เล่นคำมากไป เอ๊ะ หรือว่ามาตินมัน quest เสร็จแล้ว มีความเป็นไปได้นะ Uber มาติน มิสเตอร์ TK นะครับ แดกกูไปอร่อย พิงค์ จริงปะเนี่ย เป็นคุณเองเหรอครับ หาเหยื่อไม่ได้สินะ มีวิญญาณล้างผลาญอยู่ ดูดิ แล้วคนอื่นเขาเกาะกลุ่มกันแล้วเห็นปะ ชัวชัว อ้าวโดน คนอื่นเขาอยู่กันหมดโดน
พี่เอครับก็ยกเลิกแต่เมื่อวาน
พี่เอค่ะ
คนอื่นเขาอยู่ด้วยกันหมด
มี อะไรจะสารภาพไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
2-1นะครับโอเคเป็นเอกฉันท์นะครับ
เฮ้ยเรานับคนผิดเหรอเรานึกว่าเหลือแค่สองคนไง มันมีสามเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ย
ขอพูดประโยคเดิมของเมื่อวานมีอะไรจะสารภาพไหมครับ
ไม่นึกว่ามีสองคน ฆ่าคนหนึ่งก็จะได้จบ
เห็นกล้องวงจรปิดเต็มตาเลยพี่
พี่ก็เห็นต่อหน้าต่อตา
ตั้งคือตั้งใจเดินไปฆ่าเลยเพราะคิดว่าเหลือแค่นี้ไงนับผิดไง
เหมือนเมื่อวานเลยตอนที่พี่ทำของพี่แนทอะ
อืม
พี่ว่าพี่ตั้งใจเลยว่าเฮ้ย
เออ
ต้องคนหนึ่งแล้ว
อืม วิญญาณอยากพูดมากนะตอนนี้
<laughs> วิญญาณอยากพูดแล้ว
ดูไป10 วิ
บายบ๊ายบาย
โอ้ย โอ้ย ขำขำขอโทษขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
โอ้ย
คนเยอะก็รอนานเหมือนกันนะ
ตายคนแรกสองเกมติดโอ้คุณพระ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ผมน่ากินแหละ
เมื่อกี้เหมือน
อะไรอะไรนะพี่
แพรหรือเกสสักอย่างที่บอกว่าเนี่ยเห็นพี่เอเดินมาพอดีแล้วทำไม คือใช่ถูกแล้วถูกแล้วอีกนิดเดียว ทำไมไม่มีใครฟังเลยโอ้
คือผมกำลังทำ quest อัปโหลดไฟล์เพลินๆอ่ะคือแบบแล้วตายโดยที่ไม่รู้ไม่ทันได้มองด้วยว่าใครเป็นฆาตกร
คือหนูเห็นพี่เอออกมาจากตอนที่ฆ่าพี่แน็ตตี้ชอบโกรธอะแล้วแบบไม่มีใครเชื่อหนูอะ
อืม
พี่ตกใจมากเลยเฮ้ยจะจับได้แน่เลยอ่ะ เขาต้องจับได้แน่ๆเลย
เออ
พี่เอ๋ไม่เคยเนียนหรอกครับ
แต่สุดท้ายพูดมาก
ค่ะ
พี่เอ๋ไม่เคยเนียนหรอกครับแบบเวลาเดินตามงานฆ่าสุดอะ
โอ้ยเมื่อกี้คือแล้วแบบเมื่อกี้อันสุดท้ายนี่คือตั้งใจฆ่าแบบเอ้ยเหลือแค่นี้แล้วแล้วเราฆ่าคนนึงต้องชนะแน่เลยเอ้า
อืม ไม่เคย เปิดออกมาอยู่ใน
ผิด
เขาอยู่กันสามคน
ห้องเดียวกันเลยสองคน
เขาอยู่ห้องเดียวกันสามคน
ใช่ เดินออกมาเอ้ามีสองคนโอ้ยตายแพ้เลย เป็นกา
แอมเฮียนี่คือน้องคนไหนจ๊ะ
อ่าผมครับ
อืม
เวลาบอกสีก็ได้นะคะ
อ๋อ
แบบสีเขียวอยู่กับสีส้มอะไรเงี้ย
ใช่ ผมจะเกาะกลุ่มพวกคุณไว้
น้องม่วงนี่ชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อเกียร์ครับ
เกียร์
ผมจะไม่ยอมตายคนแรก
เกียร์ครับเกียร์
เกียร์อ๋อเห็นแล้ว โอเค เลยไม่เป็นไรไป
เอ้ย อุ้ยดีเลย์ค่าแบบไวเนาะ <laughs> ฉันเป็นฆาตกร <laughs> ฉันจะปิดไฟก่อนเลย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอเค ปิดไฟแล้วเอเลี่ยนจะมองเห็นนะฮะปีศาจมองไม่เห็น <laughs> ยังเนียนได้อยู่ <laughs> รอให้ quest ตรงนี้ขึ้นนะ อ่ะขึ้นแล้ว โอเค
พี่แนทเป็นคนพี่แนททำ quest สแกนตัว
เดี๋ยวอยู่กับพี่ที่ห้องไฟฟ้า
เดี๋ยวลืมกดเปิด
อยู่
อยู่ไม่ใช่ศพตรงไหนอะไรตรงไหนฮะ
ศพอยู่ห้องออกซิเจน
เราศพอยู่ห้อง ออกซิเจนหนูเห็น
<laughs> ไม่ตายคนแรก
ใกล้
ไม่ผมอยู่กับพี่แนท ตลอดเพราะว่าพี่
ๆอยู่ใกล้ๆ
สีไหนคะสีไหนอยู่กับพี่แนทคะ
ผมสีเหลืองมาตินก็เห็นผมเห็นพี่แนทสแกนแล้วทำ quest สแกนตัว มันจะเป็น quest ที่พิเศษเฉพาะ quest ที่ยืนยันได้ว่าเป็นคน
อ่ะงั้นพี่อยู่กับสีส้มเหลือง
ตอนที่เรา
ผมไม่มี
แต่ตอนที่เรา report
อยู่กับแดง
อ๋อ quest สแกนตัวมันเป็นได้แต่มนุษย์อะฮะใช่ไหม
ศพอยู่ใกล้เรา
ใช่ใช่ ผมเห็นพี่แนททำ
งั้นเหลือฟ้า เขียวอ่อน เขียวเข้มดำ
เดี๋ยวผมทำไม่ดีอยู่ผมทำไอ้อะไรนะ ดูดขยะ
อืม
เหลือฟ้าเขียวอ่อนเขียวเข้มดำ
ดีใจนะครับที่ ดีใจที่น้องใหม่ได้พูดแล้วนะฮะ
ตอนที่เรา ประกาศที่อยู่ใกล้เรา
เขียวอ่อนไป upper engine นะ
เข้าไปสแกนการ์ดอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเลย
โหวตกันเล่นๆอ่ะจิ้มไปก่อนหนึ่งคน
ที่โหวตไปเลย
เอ่
ที่โหวตชัวร์สุด
อ
มันโดนเตะนะเว้ย
โหวตจะมีคนออกไปแบบดื้อๆเลยนะ
นั่น
เหลือหนึ่งคน
จิ้มไปคนหนึ่ง
นั่น
อ้าว
นั่นไง
ผมก็ยังไม่ยิ่ง
ฟ้าเขียวอ่อนเขียวเข้ม
<laughs> เดี๋ยว
ผมตามพี่แนทไป เอามิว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 
ปาไม่ใช่นี่
โอเค เสร็จจอน อร่อย เดี๋ยวรอกันนะรอกันนะ เราจะปิด แล้วเราก็ ไป เนียนว่า เติมน้ำมันนะฮะ เพื่อนเราเล่นออกซิเจนแล้ว <coughs> ตรงไหนวะ มีใครให้กินบ้าง ไม่มีใครเลย เฮ้ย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 แพ้นะเนี่ยแพ้นะเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหอยู่ขางๆนี่เองโอ้โห
ไม่มีใครไปปิ้ดออกซิเจนเลย
ไม่มีใครอยู่ฝั่งขวา
หนูไปไม่ทัน
ไปไม่ทัน
ใช่
ลืมตาขึ้นมาก็
อยู่ข้างๆ
อาชกี้
ไม่รู้
คนร้ายอยู่ข้างๆฉันเลยจ้า
แหม แหม แอบไปยืนทำ quest
อยู่แล้วว่าสีเขียวออก เขาได้มาเจอศพแล้วเขาก็เดินหนี
แปลกๆตั้งแต่ทำ quest ดูดขยะแล้วเขาดูดขยะถ้าทำสองที่
ที่ผมไม่ตายคนแรกก็เพราะว่าผมเป็นฆาตกร
ละหัวเราะดังเชียวมึง
เดี๋ยวรอบหน้าผมตายคนแรกเดี๋ยว
อาจกี้
อะไรนะครับ
อาจกี้มาตาแรกก็เป็นเลยนะแหม
อืม ชนะด้วยดีประเด็นอ่ะ
ปิดไม่ทันเฉยๆแหมนิดเดียว
ไปยืนให้เชื่อทำไมไม่เชื่อนะ